พี่น้องคะจิพามาเบิงสวน Blackberry ค่ะ Blackberry ป่ามันอยู่ข้างทางรถไฟหลายหลายค่ะ พี่น้องค่ะ ไปเบิงเด้อมาเบิงเด้อค่ะทั้ง พี่น้องค่ะเบิงเบิงไอ้ลูกไอ้ Blackberry เด้อค่ะ เยอะไหมคะ โอ้โหเยอะแยะเลยนะคะ สวยงามมาก เอาประเทิงค่ะกำลังดำๆ นี่ค่ะ เยอะมากเลย <laughs> แต่มันเอาไม่ถึงค่ะ ถ้ามันถึงก็คงจะไม่เหลือเยอะปานนี้นะคะ เบิ่งได้จ้ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เบิ่งนะต้นมันจิหนามมันจะประมาณนี้เลยค่ะ พี่น้องค่ะ นี่นะคะหนามของต้น Blackberry นะคะ นี่นะคะหนามเป็นแบบนี้เลย ใบก็เป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ดูอันนี้ต้นนั้นอ่อนๆมัน ดูนะคะว่า หนามมันเบิงนี่ต้นอ่อนมันนะคะ อันนี้มันแก่แล้ว อันนี้แก่แล้วมันก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ ลูกดำๆนี่ค่ะ ก็ลูกดำๆเลยนะคะ เยอะ นี่นะคะ ลูกดำๆแต่ว่ามันตกนะคะ นี่ เบิ่งหนามมันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งหนามมันเด้อดูหนามมัน นะคะ ถ้ามันบ่มีหนามมันก็คือจิเกลี้ยงไปแล้วล่ะค่ะ นี่เด้อค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ลูกมันก็จะประมาณนี้นะคะ อร่อยมากเลยนะคะเนี่ย แต่มันเอาไม่ถึงหรอกค่ะดูเลยค่ะ นี่นะคะ ดูโอ้เยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยว <laughs> กล่องดัน นี่เด้อค่ะ ลูกมันใหญ่มากเลยดูสิ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ กำลังกินสุกเลยค่ะพี่น้องค่ะ ลูกใหญ่มากๆเลยดูสิ เยอะมากเลยค่ะ ดูนะคะ อันนี้ลูกอ่อนมันได้จ้ะนี่ลูกอ่อนมันได้จ้ะ อันนี้ก็กำลังอ่อนนะคะกำลังเกิดอยู่ นี่นะคะ อันนี้คือ Blackberry นะคะ Blackberry ป่า มันขึ้นไปตามธรรมชาตินะคะ แต่ถ้าใส่กล่องแล้วก็แพงมากเลยนะคะ นี่นะคะ ก็นู่นนะคะ เต็มหมดเลย เต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะ แต่มันเป็นหนาม มันเอาไม่ถึง นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ต้นอ่อนๆ นี่ค่ะ ก็สุกก็สุก เยอะ อ่ะ ระฆังเปิดแล้ว เต็มป่าเลยนะจ๊ะ นี่คือป่าราสเบอร์รี่นะคะ เยอะมากเลยค่ะพี่น้องป้องปายจ้ะ